สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Q&A กับผอ.พี่บัวครับผม วันนี้เราจะมีคำถามจากผู้สนใจเกี่ยวกับการทำหญ้าแฝกต่างๆนะครับ ที่ฝากไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาถามกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็คำถามแรกเลยครับผม วันนี้เราเตรียมมาหลายคำถามเลยนะครับ
นะคะ
โอเคครับ มีทางบ้านถามมาว่าอยากได้หญ้าแฝกจากกรมพัฒนาที่ดินต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อก็คือว่าสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดค่ะแต่ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการผลิตและแจกจ่ายนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราอยู่ในจังหวัดไหนที่ใกล้เคียงเราเข้าไปที่สถานีพัฒนาที่ดินนะคะ ที่จังหวัดนั้นเลยแล้วเราก็เข้าน่าจะต้องเข้าไปออกคิวในการที่จะขอรับค่าหญ้าแฝกค่ะ
ก็คือการรับทุกครั้งก็ต้องมีลงคิวลงจองไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาถึงคำถามที่2กันนะครับหญ้าแฝกสามารถซื้อได้ต้นละเท่าไหร่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่นี่คือถ้าเป็นของกรมพัฒนาที่ดินค่ะเราจะมีการแจกทุกปีค่ะเราจะไม่ได้มีการซื้อขายนะคะ
อืม
ก็เราก็ต้องเข้าไปขอที่สถานีพัฒนาที่ดินแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราสนใจจริงๆแล้วเราไม่ได้คิวแต่ว่าเราต้องการเนี่ยเราก็ลองติดต่อหมอดินก็ได้นะคะหมอดินเขาก็จะมี การปลูกไว้แล้วก็บางทีเขาก็ให้บริการให้เราไปขุดเองแล้วก็เอาลองไปปลูกได้เลย
สามารถติดต่อหมอดินใกล้ๆบ้านเราได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ไปกันที่คำถามที่3นะครับผม ตรงนี้เขาจะถามว่ามาจากคุณนุชนะครับผมถามว่า ถ้าต้องการจะปลูกแฝกรอบบ่อเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับผม
อ๋อถ้าเรามีการขุดบ่อแล้วแล้วก็เราจะป้องกันการพังทลายของขอบบ่อนะคะ
ครับ
เราก็ ต้องมีการเตรียมนะเราต้องไปเตรียมขอกล้าหญ้าแฝกไว้ก่อนแต่บางทีเนี่ย
อืม
ขอบบ่อของเราเนี่ยมันมีพื้นที่เยอะนะบางทีว่าเราได้กล้าหญ้าแฝกมาไม่พอเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องเตรียมการเนาะเราต้องเอากล้าหญ้าแฝกเนี่ยแล้วก็มาปลูกขยายพันธุ์ไว้ก่อน
ครับ อืม
ก็น่าจะดี นะเพราะว่า ถ้าเผื่อว่าเราป้องกันเราปลูกแล้วป้องกันในปีแรกเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าต้นแฝกมันต้องใช้เวลาในการเติบโตนะ
อืมครับ
ถ้ามันเติบโตได้สัก1 ปีค่ะมันจะทำหน้าที่ของมันได้ดีมากก็จะกันขอบบ่อพังทลายได้ค่ะ
รวมถึงรูปแบบการปลูกแฝกด้วยใช่ไหมครับผมว่าในส่วนของการปลูกขอบบ่อเนี่ยจะมีรูปแบบการปลูกที่ไม่เหมือนกับพื้นที่ดินราบทั่วๆไปเนาะพี่บัวพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าปลูก รอบขอบสระเนี่ยต้องปลูกเป็นแถวหรือว่าปลูกเป็นแนวยังไงบ้างครับ
เราก็ทำแนวเลยนะคะแล้วเราก็ปลูกรอบขอบบ่อไปเนี่ย1 เมตรเราใช้ประมาณ10-15 ต้น ต้นกล้ารากเปลือยนะคะ
อืม ครับ
ปลูก2 แถวนะคะก็คือที่ ระดับน้ำ สูงสุดของบ่อหนึ่งแถวแล้วก็อีกแถวหนึ่งก็คือปลูกที่ขอบบ่อค่ะ
อื
ส่วนระยะปลูกเนี่ยเราก็ง่ายๆเลยเราก็ใช้ประมาณ1ฝ่ามือค่ะ
อ๋อหนึ่งฝ่ามือเท่านั้นเองนะครับผม
ห่างกัน1 ฝ่ามือค่ะ
ง่ายๆเลยวิธีการปลูกหญ้าแฝกนะครับ
แล้วก็ปลูกให้รอบบ่อค่ะ
อืมครับ
อย่าให้มีช่องว่างเพราะว่าถ้ามีช่องว่างแล้วก็น้ำมันจะก็กัดเซาะได้อีก
อืมและนี่ก็เป็นวิธีการปลูกหญ้าแฝกง่ายๆนะครับผมสำหรับคำถามในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ